คุณแม่ตัดยอดพร้าวทุกคน เตรียมแกงนำกันเด้อ
เที่ยงได้ตอนเที่ยงบ่ตอนไฟแหละ
ตอนใดก็ได้แกงแล้วก็แกงตอนนั้นเลย แกงเที่ยง
ไปเช้านั่นลูกมันเอาไปจนหมด
ผู้ดีเขาใช้ ยอดพร้าวทุกคนยอดพร้าวหอม ทุกคนสิออมยอดพร้าวแกงยอดพร้าว เลิศโลด ยำ ทุกคนยำกินก็ได้อันนี้นะอ่อนๆ ประตูห้องน้ำก็มาเปิดตอนนี้เนาะ นั่งกี่ผ้าครึ่งเอา เอาไว้ ผัดตัดครึ่งแหละมันใหญ่แล้วกันเนาะโอ้ย แกงยอดพร้าวทุกคน มีทั้งมันทั้งดอกมันพร้อม มันจะตำข้าวเบื่อทุกคน ยานาง ข้าวเบื่อ อันนี้บักพริก บ้านนี้เขาเอาน้ำใส่ทุกคนแหลกแล้ว ตำงวกหน้างวกล้างมือตำอันนี้ตาผันเดมทั้งอื่น มาเท่ากับเท่าเนื้อหมูลงก่อนทุกคนเอาแกงใส่หมู แกงใส่ซีนหมูน้อย หม้อกระเดือดนี่แหละผัดกำลังเดือดผัดไปเติมถ่านผัดเท่าเดือดซะ อ่ะใส่หมูเนื้อหมูไปก่อน แล้วจะใส่นั่นมะพร้าวน้ำลัง หม้อกระเดือดแล้วทุกคน ล้างสากก่อน เฮาก็สิเทยอดมะพร้าวลง หั่นไว้แล้ว น้ำก็น้อยจักหน่อยทุกคน เพราะว่าเฮาอันนั้นให้มันเดือดไวก็เลยเฮ็ดน้ำหน่อยหั้นนะ แล้วสิเติมน้ำลังอ้าหน่อยดีชวดพะวูอยู่ แต่นาตาลีก็สิเทข้าวเบือลงน้ำลังทุกคน จะเผาก่อนเด้อกำลัง กำลังเติมน้ำเติม เทข้าวเบือลงอีก พอดีเลยเผื่อข้าวเบือเผื่อน้ำทุกคน ฮ้อนเด้ ลวกมือข่อยหมุนบ่ละไผนะ ผู้ที่เอาเจาะ เดี๋ยวมันเดือดก่อนทุกคนจังเบิ่งอีก นาตาลีก็สิเติมน้ำปลาแดกทุกคน ใส่น้ำปลาแดก อย่าเค็มเด้อ เค็มแล้วบ่แซ่บได้ โอ้ย หม้อก็กำลังผุดทุกคน อีหยังนี่มะขามหรือปลาแดก โอ้ย มะขามก็มีพระ พระพลักเอามะขามมาใส่ผู้นี้บ่ แกงหน่อไม้ก็สิใส่มะขาม แต่ว่ามันก็จักมืดทุกคนนั่งบังลม นั่งบังเงาไว้ มันจักแดดหั้นนะ จักมืดจักหน่อย ปรุงใส่แป้งนัวทุกคน ได้ก็คือว่าบ่คักเด้ แดดส่องทุกคน ก็เลยมานั่งบังไว้ มันก็บ่สว่างบ่ได้กล้องก็บ่ว่ากันเด้อ รสดีจักหน่อย น้ำปลาร้าแซ่บจักหน่อย ใส่จักหน่อยทุกคน ว้าย อย่าเค็มได้ แล้วก็ใส่ผักกะแยงแห้งทุกคน ขูดละเอียด พระเจ้าว่าพูดแล้วก็ปรุงในแกงหัวพร้าวทุกคนมันจีน มันสิแซ่บโพด หม้อก็เพื่อสิโพดอึ้งอึง ชิมนะแม่ชิมก่อน หอมเด้ หอมผักกะแยงน้อย โอ้ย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 ข้าวมันฮ้อนเถอะเด้ อย่ามาเลย เกือบแซ่บทุกคน นาตรีเติมน้ำปลาเดกให้หน่อยคนทุกคน มันบ่นัว โอ้ยขวมเลยบัดนี้ อันนี้ก็จับยากยากเลย ชีพใหม่ชีพใหม่ โอเคแซ่บเลยทุกคน ปรุงนะทุกคนแซ่บเลย โพดกระโพดโพดโพดโพ โพอะไร ฮ้อนดิ เอาเบิดเดี๋ยวทุกคนตักเบิดนี่แหละ โอ้ยนั่งอย่างนี้ แกงหน่อไม้ทุกโอเมนแกงยอดพร้าว ฮ้อนได้เกิดที่แล้ว มาเด้อมาเด้อมาเด้อสุขุสุคน จิบเข่าเฮาอยู่พี่นะ กินอยู่ป่าอยู่ดงคือเก่า ตุดกำลังฮ้อน อันนี้ไม่ดอกมัน แกงใส่หมูสองสามตอน อืม อืมน้ำซุปเขา มันยังไปมาจับ ไปกินน้ำก่อน เอ้ย กำลังแซ่บ ทุกคนเลย บ่ได้ไปหัวขวนนาง โอ้โห บ่ได้ว่าขวนนาง อย่าไอ เศร้า หยุด บ่ต้องไอ ไอกับกอกเก๊กๆอยู่นี่ได้พามือตบหูได้ <coughs> อืม น้ำตาเตกน้ำตาเตน มันนัวมันแซ่บทุกคน ใส่มือหยุมจากแซ่บ <coughs> บ่ต้องอาย <coughs> แซ่บแฮงทุกคน กำลังฮ้อนกำลังเที่ยง บักพริกแล่นลงคอ อืม บุชนยังพยายามจัดแจงงามจัดแจง ฮ้อนฮ้อนมาเด้อ กูอยู่ใกล้กูอยู่ไกล นั่งหรือเหยียบเป็ดเสียแล้ว ทางก็บ่ถูก อดเอายันไอ ว่าน้ำบ่อยู่ผู้ อืมกุกมันไข่อืม ไอ้หยังอันนี้นะอืม มือ จุดเฮมันอยากไอไอ แกงยอดมะพร้าวอ่อน ความแซ่บความนัวทุกคน ตอนหมูบ่เห็นครับ นะยอง เห็นตอนเดียว โอ้ย อืมแซ่บขนาด ลมก็พัดมานี่ทุกคนมีลมมานี่ เกือบบ่ผ่าน ทั้งไอทั้งจาม โอ้ย จะพามาโตมไว้ทีนี้รับตานับกับบ่ทัน ใช้มือหยุมจักแซ่บ ทั้งหวานทั้งนัว ลืมฮอดกูละคนลืมฮอดเอิ้นคน ความแซ่บความนัวทุกคนเอ้ย ตอนยำได้กะหวานจ่วยๆ อืม จากโมงจากยามนะทุกคน บ่ได้พังหน้าพังหลังบ่ได้พังผ้าพังไผเลยกินอย่างเดียว นั่งด้านจาม วินดูตกแมลงทำสินอนบ่ได้ทุกคนถ้วยพะแง่เบิดเลย ไปแล้ว เวลามันหลายแล้ว ขอบคุญคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนเบิด ทุกผู้ทุกคนผู้เบิ่งผู้ชมนาง แต่ว่าพอใจก็กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามนางไว้แหน่เด้อสบายดีหวัดดีค่ะ